สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะเจตาจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเด้อค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ เป็นวันที่ 16 มื้ออื่น พบกับสี่เซียนดังเด้อค่ะพี่น้องสี่เซียนดังเนาะรัฐบาลไทยพรุ่งนี้ ไปลุ้นไปตามหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะพี่น้อง ฟ้าแจ้งฟ้างามพี่น้องเอ้ยแดดหลาย ไปเบิ่งแนวทางของรัฐบาลไทยกันค่ะ จ้านี่จะเป็นแนวทาง รัฐบาลไทยของวันที่ 16 คือมื้ออื่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง เจตาพารวยจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย เป็นมื้ออื่นเนาะสูตรตัดค่ะพี่น้อง สี่เซียนดัง สี่เซียนค่ะที่มาดามจะมาลงให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เอาไปไว้พิจารณากันลุ้นกันมื้ออื่นเนาะหยิบจับลอตเตอรี่กัน เลขทุกตัวเอามาเป็นแนวทางเด้อค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเบิ่งสูตรตัดของเพิ่นมีน้อยๆค่ะพี่น้อง บ่มีหลายเพิ่นเจาะเพิ่นเน้นออกมาเลย สูตรตัดของ ผู้แรกก็จะเป็นมาดามคำนวณเนาะค่ะของมาดามคำนวณเพิ่น เคยแตกมาแล้วเด้อค่ะบนล่างเนาะแตก3ตัวเพิ่นก็แตกมาแล้วเด้อมาดามคำนวณ FC ก็พอจะฮู้กันอยู่เนาะรู้จักว่าเลขเพิ่นดังเพิ่นปังอยู่แล้ว ตามใหม่ค่ะมื้ออื่นวันที่16เนาะค่ะพี่น้อง ของมาดามคำนวณเนาะ มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นบนล่างเนาะค่ะ บนล่างเลยวิ่ง0วิ่ง0ค่ะ3ตัว1หาง530 35 30 50 90เนาะค่ะ นี่จะเป็นของมาดามคำนวณจดไว้เด้อค่ะพี่น้องบ่จดก็แคปหน้าจอเนาะ ของมาดามคำนวณ สูตรตัดของเพิ่นเนาะค่ะ เอามาเบิ่งของผู้ใหม่กันเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นของไผ่ซองสุวรรณเนาะค่ะ นี่ก็คือของซองสุวรรณเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณทั้งมาดามคำนวณทั้งซองสุวรรณนี่แหละค่ะที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจตาพารวยเนาะ ซองสุวรรณรัฐบาลไทยค่ะ วิ่งของเพิ่นก็จะมี8เนาะบนล่าง3ตัวก็จะมี180 2ตัว3หาง80 84 81ค่ะ ฝากไว้ พิจารณากันเป็นมืออื่นเนาะค่ะวันที่6ตุลา67รัฐบาลไทยออกเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณากัน ซองสุวรรณเนาะกัน ไปดูตัวใหม่กัน ไปเบิ่งของเซียนใหม่เนาะพี่น้อง อีก มีสี่เซียน ชอเชษชัยกันนี่ ชอเชษชัยเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย สูตรตัด สูตรเด่น สูตรเน้น สูตรเจาะเพิ่นเด้พี่น้องนี่ พิจารณาเด้อ หยิบจับลอตเตอรี่กันเนาะ เอามาเบิ่งวิ่งบนล่างของเพิ่นเนาะ ชอเชษชัยรัฐบาลไทยเนาะค่ะ วิ่งของเพิ่นก็จะมี 7 มี 7 สามตัวหางเดียวก็จะมี 071 สองตัวสามหาง 70 71 72 ค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาพารวยเนาะ ช่องน้อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันที่ 16 แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ไผชอบแนวทางของ ช.เชษชัยเนาะค่ะ ต่อไปค่ะพี่น้อง ต่อไป ต่อไปจะเป็นของเลขลับนางฟ้า เอาสูตรตัดสูตรเน้นๆ มาให้เลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ วิ่งบนล่าง บนล่างของเพิ่นวิ่ง 9 เด้อค่ะพี่น้อง สามตัว 391 สองตัวสามหางเนาะค่ะ ก็จะมี 91 90 93 วันที่ 16 เป็นมื้ออื่นเนาะ เอาหยิบจับลอตเตอรี่กัน ลุ้นกันค่ะพี่น้อง เสี่ยงโชคกันเบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดได้ผู้ใดปังก็ดีใจนำเด้อค่ะ ถ้าเลขหลุดบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปพิจารณากันมื้ออื่นเด้อค่ะ วันที่ 16 เนาะ ขอทุกคนโชคดีเด้อค่ะ โชคดีสมหวังกันเนาะ หยิบจับลอตเตอรี่กันไว้พี่น้อง ตามเด้อค่ะ ของเลขลับนางฟ้าเนาะ เพิ่นกะดังกะปังกะเข้าอยู่ค่ะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขสมหวังกันพรุ่งนี้เนาะ มื้ออื่น จั่งใดก็ให้มีความสุข ให้เฮให้ฮากัน ให้ปังๆ กัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้มีความสุขวันที่ 16 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ความหวังก็ได้เนาะ หยิบจับลอตเตอรี่กันไว้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ